สวัสดีครับผม วิถีบ้านๆนะครับผมวันนี้พามา ชมบ้านของน้องดอนนะครับผมเป็นวิถีไทยบ้านเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน เป็นยูทูบเบอร์ ในหมู่บ้านนะครับผมก็วันนี้มา ทำงานกระเบื้องให้น้องดอนนะครับผมเป็นปูอ่างล้างหน้านะครับผมก็เลยมารีวิวบ้านให้ดูนะครับผม ก็พามาชมนะครับผมวันนี้ เนี่ยฮะเป็นบ้านของวิถีไทยบ้านนะครับผม ใครที่ติดตามช่องน้องนะครับผมวิถีไทยบ้านนะฮะ นี่ครับผมบรรยากาศข้างๆสวยงามเลยนะครับผม เนี่ย ชมบรรยากาศบริเวณข้างนะครับผม ส่วนข้างบนนู้นก็จะมีเขื่อนนะครับผม เนี่ยฮะ ข้างๆก็ลาดยางนะ เดี๋ยวพามาชมกันนะครับผม โซน เนี่ยฮะก็มีถนนเข้าในตัวบ้านเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนปลอดสารเคมีนะครับผมปลูกผัก นะฮะออร์แกนิกนะฮะ น้องดอนนะครับผมเป็นช่องยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ช่องหนึ่งเลยนะครับผมในหมู่บ้านนะฮะ ใครที่เคยติดตาม ช่องน้องอยู่นะครับผม นี่ฮะบริเวณข้างๆนะครับผม ก็มา พาชมบ้านก่อนวันนี้ บ้านสวยงามมากเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยเข้าไปชมข้างในชมบริเวณข้างๆก่อน นี่นะฮะเจอเจ้าของแล้วนะครับผม <laughs> น้องดอนนะครับผมวิถีไทยบ้านนะฮะ เป็นยูทูบเบอร์คนแรกเลยของหมู่บ้านนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ฮะน้องดอนนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมข้างในบ้านนะครับ
เดี๋ยวไปดูผลงานของพี่ระนะครับ
นี่ฮะ
ที่มาปูกระเบื้องซิงค์
ว่าผ่านไหม
ผ่าน 100% ฮะ
นี่ฮะ พาไปชมบ้านนะครับผม
บ้านอาจจะรกหน่อยนะฮะ
ก็เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
อยู่คนเดียวนะครับผม อยู่คนเดียวบ้านใหญ่มากเลยอยู่คนเดียว นี่ฮะตัวนี้จะเป็นโซนครัวเนาะ
โซนห้องครัวครับตรงนี้
ห้องครัวนะครับผม
ก็พี่ระมาต่อเติมให้ในส่วนของเก็บรายละเอียดนิดหน่อยเพราะว่ามันก็มีการเขาเรียกว่าอะไรมันชำรุดมันแตก
เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ มันแตกนะ มันยังไม่ผ่านนะ
ใช่ใช่
ก็
เข้ามา
ซ่อมแซมไปเนี่ย
จะเป็นห้องโถง
อันนี้จุดนี้เป็น
ห้อง
ห้องโถงห้องรับแขกเนาะ
รับแขกครับห้องรับแขก
ห้องรับแขกสวยงามมากเลยครับผม ตัวนี้ก็ใช้
พื้น SPC เป็นพื้นยางครับ
พื้น เนี่ยพื้นยางนะครับผมลามิเนตนะครับผม นี่ฮะ
ไม่ใช่ลามิเนตจะเป็น SPC เป็นพื้นยางธรรมดาใช่
แค่เป็นเอฟ
แต่ตัวนี้จะเป็นล็อก
สวยงามมันจะเป็นโฟมเนาะโฟมอยู่ข้างล่างนะเนี่ย
มันนิ่ม
นิ่มนะครับเด็กๆตีลังกาได้เลยนะ
ใช่เด็กล้มไม่น่าจะหัวแตกแค่บวม
นี่นะครับผม <laughs> ไม่บวมเลย <laughs> เนี่ยฮะเป็นโซนรับแขกครับตรงนี้
ใช่
มีกี่ห้องนะน้องนนท์
ก็นี่เป็นห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนมีอยู่สองห้องแล้วก็หนึ่งห้องเก็บของ
เนี่ยฮะนี่
อันนี้เป็นห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำนะครับผมสวยงามครับผม
อาจจะมืดหน่อย
เนี่ยฮะสวยงามห้องน้ำนะครับ
นี่ ห้องน้ำรวม
นี่ครับผมห้องน้ำ
แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอน
ในห้องนอนสองห้องนะฮะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนหลัก
ห้องนอนนี่นะ
ก็พอดีมีการต่อเติมก็เลยเอาที่นอนออกนะครับ
นี่ยังไม่เสร็จนะ
ใช่ใช่
มีการรีโนเวทต่อไปเรื่อยๆก็ทำบ้านทั้งปี
นี่เวทอีก บ้านช่างก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ช่างเนาะ
อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ
เนี่ยนี่ก็กั้นไว้
ใช่ อันนี้เป็นที่ วางทีวี
โอ
นะครับก็จะทำเป็นเหมือนระแนงขึ้นไปอีกแล้วไปเกาะอยู่กับฝ้า
้ เนี่ยครับผม
แล้วก็เอาทีวีเกาะไว้ตรงนี้
ออกแบบเองเลยเนาะ
ใช่ใช่เพราะที่นอนอยู่ตรงนู้น
นั่นนะ หรือว่าภรรยา
เอาให้เครดิตภรรยาแล้วกัน
เครดิตภรรยานะครับ
เอาเครดิตไม่คือที่นอนมันตรงกับประตู
เนี่ยฮะ อ๋อ
ห้องน้ำด้วย
อ๋ออ๋อ
ก็เลยหาอะไรบัง
อ๋อ
ประมาณนี้
โอเคเนี่ยเป็น
นะครับไหนมาดูผลงานของ
เนี่ยวันนี้มาเก็บงานให้นิดหน่อยนะครับผม
ช่าง ใช่ครับพอดีเคาน์เตอร์ทำเอาไว้ตอนแรกตั้งใจว่าจะใช้เป็นลามิเนต
ครับ
ใช้เป็นไม้แล้วทีนี้มันกลัวมันบวมฮะ
ครับผม
ก็เลยเรียกใช้บริการนะครับพี่ดา
ก็คนบ้านเดียวกันนะครับผมเป็นยูทูบเบอร์คนแรกเลยนะครับของในหมู่บ้านนะก็มาทำตัวนี้ให้นะ
ใช่ เรียบร้อย
นี่นิดหน่อยเองครับผมแค่นี้
ใช่ ปูกระเบื้อง
เองเราว่างพอดีเลย เนี่ย
<laughs> วางพอดี
ก็สละเวลามานะครับผมมาทำให้น้องนะครับ
ใช่ นี่ก็เก็บเรียบร้อยแต่ก็เหลือข้างล่างที่ยัง
นะครับผม เหลือข้างล่างเพราะว่ายังไม่ได้ปูกระเบื้องขาดนะครับผมสงสัยต้องได้มาอีกรอบนะฮะ
กระเบื้องยังไม่มี ใช่ใช่อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะอีกรอบหนึ่ง
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาเนี่ยครับผม
อันนี้ก็เรียบร้อยมาอยู่ได้เป็นเกือบ
เกือบปีอะ
ครึ่งปีเกือบปีแล้วเกือบปีแล้วเพราะว่าสร้างช่วงเดือน11
เกือบปีแล้วนะครับ ก็เนี่ยบ้านสวยงามมากเลยครับผม เนี่ยสวยงาม
เอาเสร็จได้
คน
อันนี้ไฟ
เหมือนชายโสดเลยอยู่คนเดียว
ไม่รู้ปิด นี่
เนี่ยฮะ บริเวณ ห้องสวยงามเลยนะครับผม เนี่ย
ตรงนี้ยังไม่มีไฟตรงนี้ยังไม่มีไฟ
โอ้
เพราะว่าทำฝ้าตรงนี้ใหม่ นะครับ
ทำฟาร์มใหม่เนาะ มันร้อน
มันต่อเลยทำฝ้าใหม่
ก็ นี่ฮะผม
เดี๋ยวดูอันนี้ข้างนอกบรรยากาศ
ข้างนอกนะครับหน้าบ้านยังไม่ได้ดูเลย
ออกมาก็จะเป็น
นี่เป็นระเบียงธรรมชาติเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่เป็นหน้าบ้านนะครับผม เนี่ย หน้าบ้านก็ใช้ตัวนี้เป็นฝ้า
เป็นฝ้า
ไอ้สมาร์ทบอร์ดเนาะ
สมาร์ทบอร์ดใช่ครับ
สมาร์ทบอร์ดแบบแต่มีแผ่นใหญ่มีร่องนะมีร่องโชว์เลย
แผ่นใหญ่เลยอ่ะ ลอง
โชว์ร่องนะครับผมแต่เป็นแผ่นใหญ่เลยเนาะ
ครับลายเซียนไม้
เนี่ยฮะ บริเวณหน้าบ้าน
เอาไว้กินหมูทะ แต่ไม่เคยได้กินหรอกตรงเนี้ย
<laughs> ก็นั่งแล้วก็ดู คนตกปลานะครับผม บริเวณข้างๆนะครับผม
เอาปลามาปล่อยอยู่
<laughs> นี่ครับผมสวยงามมากเลยครับ น้องโดดนะครับผม คนในหมู่บ้านนะครับผม
ประมาณนี้นะครับก็สำหรับบ้านก็
ครับ ครับ
อยากดูเต็มๆก็ไปติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับวิถีไทยบ้าน
เข้าไปดูช่อง น้องดอนนะครับวิถีไทยบ้านนะครับผม
อย่าสับสนกันนะ
เดี๋ยว
<laughs> ก็อย่าสับสนกับวิถีบ้านๆนะ
เข้าไปดูได้เลยนะครับช่องน้องนะครับผมลงทุกวันเหมือนกันนะฮะ
ทุกวัน
ทุกวันเลย
<laughs> ทุกวันครับต่อไปทุกวัน
ทุกวันนะครับผมก็เป็นยูทูบเบอร์คนแรกเลยนะครับผมคงในหมู่บ้านผมก็ได้ไอเดียมาจากน้องๆแล้วแนะนำให้ทำเพราะว่าเราเป็นช่างเนาะ
ตั้งแต่สร้างบ้านยังไม่ค่อยได้ลง ใช่
เราก็ต้องทำนะทำก็มีรายได้ไป
ครับ ครับผม
นะครับผมเนี่ยโอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีคร
ครับผม ครับผมฝากด้วยครับ คัรับ
บ